หลักๆนะแต่งไปเยอะมากนะครับ เกือบ 200,000 แล้วนะครับผมสวัสดีครับ ผมปอนนะครับ ก็วันนี้เป็น channel ใหม่ของผมเองนะครับ ชื่อ channel ว่า PangPoundPuan นะครับผม ก็หลักๆเลยวันนี้ผมจะมารีวิวรถตัวเอง ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อาจจะเกรงๆหน่อย เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาออกช่องตัวเองแบบนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ทำด้วย ก็ รถของผมนะครับเป็นรุ่น YZF R6 นะครับหลายๆคลิปก็คงทำกันแล้วนะครับ พวกรีวิวพวกแบบแชร์ประสบการณ์อย่างเงี้ยนะผมก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขับมาประมาณปีกว่าๆแล้วสำหรับผม เรียกว่า ประมาณ2-3อาทิตย์แรกก็เมื่อยหน่อยนะครับ พอผ่านไปสักเดือนหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้อง รักเจ้าคันนี้แน่ๆเลยนะครับผมของผมเป็นรถ R6 2019 นะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาอาจจะมาแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ ก็คอนเทนต์ใน เรียกว่าช่องผมเนี่ยหลักๆจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะมารีวิวของแต่งด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ารถผมเนี่ยมีของแต่งอะไรบ้าง หลักๆนะแต่งไปเยอะมากนะครับ เกือบ 200,000 แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่หน้าไปหลังเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะมาดูเจ้าชิ้นแรกนะครับ <coughs> ตัวนี้เลยชิวหน้า MRA นะครับ คือผมขับมาปีกว่าแล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มาทำก็อาจจะจำราคาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเป็นคร่าวๆนะครับ MIA ชิวหน้านะครับ อยู่ที่ประมาณ 4,500 4,600 นะครับ ชิ้นแรก โอเค เดี๋ยวมาดูชิ้นที่ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นอุดกระจก ของ Driven นะครับ อุดกระจกของ Driven นะครับ ปกติ Driven มันจะมีตัวหนังสือตรงนี้ด้วย ผมเอาไปทำให้มันแตกต่างกับชาวบ้านเขา ถ้าสังเกตรถผมจะสีดำหมดเลยนะครับ ให้มันแตกต่างจากชาวบ้านคือรถผมจะไม่ค่อยมีตัวหนังสือเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชิวเรียกว่าเป็นอุดกระจก Driven นะครับ เอาไปพ่น powder coat มาให้เป็นสีดำกึ่งเงากึ่งด้านนะ ของ ขนุน powder coat นะครับ ชื่อร้านนะครับ โอเค ก็ ต่อมานะครับ มาดูกันด้านล่าง ขอมาดูกันด้านหน้าก่อน <coughs> ตัวนี้นะครับ เป็นสายถักของเฮล นะครับ สายถักของเฮลเป็นสายถักคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ก็ ลืมบอกอุดกระจกนะครับ 2,600 ลืมบอกอุดกระจก 2,600 นะครับอ่ะมาต่อกันที่สายถักของเฮลนะครับ มีทั้งหน้าทั้งหลังเลย รวมๆก็ตัวนี้นะครับอ้อมเป็นอ้อมหลังเนาะสายถักจะอยู่ที่ประโยชน์ของสายถักก็จะมีในเรื่องของ เบรกไวขึ้น 15% นะครับ เบรกได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนั้นราคาจะอยู่ที่ 9,800 9,800 นะครับ โอเค ประมาณนี้ต่อมาก็จะมีตัวนี้ครับ เรียกว่าเป็นกาดหม้อน้ำกาดหม้อน้ำบน นะครับ 4,000 บาท กาดหม้อน้ำบน RNG 4,000 บาท นะครับ ก็ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่ นี่ผ่านไปแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะ เกือบล่อไปหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ โอเค ก็ต่อมาจากกาดหม้อน้ำนะครับ ก็มาดูช่วงบนกันบ้างช่วงด้านหน้า นี่ตัวนี้ก่อนเลย นะครับ ไฟเลี้ยว NRC ของนอกนะ อันนี้ของนอกผมสั่งมา 15 วันกว่าจะได้ สั่งเว็บชื่อ WeBike นะครับ ก็ 3,700 ตัวแค่นี้นะ 3,700 นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างอ่ะ นะครับ ด้านในตัวนี้มีปั๊มบนนะครับ เป็นเกล นะครับ เป็นเบรกปั๊มบนเบรกนะครับ เป็นเกล ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 11,000นะครับ 11,000 12,000นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น การ์ดข้างการ์ดแฮนด์มีแค่ข้างขวานะครับ เป็นของเซต้า2,000 กว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้นะครับ ก็ตีไป 2,000ละกันเนาะโอเคนะครับ แล้วก็ต่อมามีอันนี้ <laughs> เป็นกระจก เอาไว้มองข้างหรือไม่รู้ว่ากันตำรวจได้หรือเปล่าแต่ติดเอาไว้มองข้างนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Lazada ครับร้อยเดียว ไม่ถึงร้อยด้วย60 บาทเองครับ ผมมีส่วนลดตอนนั้นเพิ่งสมัคร Lazada พอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็สั่งมาจากของ Shopee นะครับ เป็นหุ้มกระปุก 160 ถูกมากนะครับไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยใช้ของจริงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ช่วย safety เรามาก แต่อันไหนที่เป็น safety ผมแนะนำนะครับว่าให้ใช้อันที่มันเป็นของจริง ๆ ของแท้มันจะดีกว่านะครับ safety ตัวเองไว้ก่อนนะครับ ต่อมา นี่ อันนี้ก็เป็นเรียกว่า จับโทรศัพท์ของโปรเมาส์พันกว่าบาท 1,000 ประมาณ 1,000 1,050 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กันสะบัดทุกคนควรจะต้องมีนะครับ กันสะบัดเป็นของ Hyperpro RSC นะครับ เป็นสีดำทอง 21,500 แรงไหม แต่ผมว่าควรจะมีนะ ต่อให้มันแรงก็ควร safety ตัวเองไว้ก่อน อ่ะนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นให้จบไปก่อนนะครับกันล้ม นะครับ มีกันล้มตัวนี้กันล้มของ RNG นะครับ อาจจะมีรอยนิดนึง อันนี้ 11,500 บาท กันล้มก็ มีไว้ก็ดีนะครับ เวลาเราล้มแปะเนี่ย ผมเคยล้มแปะไปรอบหนึ่งต้องบอกก่อน ผมเคยล้มแปะไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องขีดข่วนอะไรมาก แต่การล้มก็รับไปเต็มๆ แต่ผมจะล้มฝั่งนู้นเดี๋ยวผมชี้จุดให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีต่อมานี่เลย เกียร์โยง นะครับ เกียร์โยงเนี่ยแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ กับเท้าที่มันสูงขึ้นให้มันเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้น ตัวนี้เป็นเกียร์โยงของคามุย นะครับ เป็นเกียร์โยงของคามุย มันจะมีตราอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไร มันจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ แต่ผมเป็นคนชอบอะไรที่มัน เรียบง่ายนะครับ รถผมเนี่ยถ้าเกิดว่าบอกว่ามันแตกต่างจาก คนอื่นไหมผมว่ามันค่อนข้างแตกต่างนะ เพราะว่ารถผมมันเป็นรถที่ค่อนข้างเรียบนะครับ เรียบง่ายไปเลย สีดำล้วนเลย นี่เป็นเกียร์ อันนี้เป็นเกียร์โยงของคามุยใช่ไหม9,500 9,500นะครับ ตัวนี้เอาไป powder coat มาเหมือนกันจากของพี่ขนุนนะครับ พี่ขนุน powder coat นะครับ powder coat ไม่กี่บาทนะครับ ไม่แพงมาก อีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับ ตัวนี้นะฮะ โช้ค ผมเชื่อว่า ค่อนข้างที่จะเป็นผมแทบไม่เคยเห็น R6 นะของประเทศเรานะครับของประเทศเราเป็นโช้คสีดำเลยนะครับผมเอาไป wrap ของ Infinity Wrap Car มานะครับ 1,300 บาทถ้าผมจำไม่ผิด 1,300 ไม่ก็800เลยจำไม่ได้2ราคานะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 1,300 นะครับเอาไป wrap มาตัวนี้เป็นสีดำ ค่อนข้างที่จะให้มันกลืนกันไปหมดเลยเป็นสีดำล้วนไปเลยรถผมนะครับอาจจะมีติ่งแดงตรงนี้นิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะแตกต่างผมเชื่อว่าแทบไม่เคยเห็นเลยโช้คสีดำสำหรับประเทศเรานะต่างประเทศ ไม่ต้องสนมากโอเคต่อมานี่เลย ท่อ นะครับเรียบไหม ผมคุยกับเจ้าของแบรนด์เขามานะครับของพี่หนึ่ง N1 Project นะครับเป็นท่อ Full Titanium ทั้งเส้น นะครับเป็นท่อ Full Titanium ทั้งเส้นเลยเห็นไหมสีออกไทเทสีไทเทออกแล้วเห็นปะสีสวยเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่างานเชื่อมเขาค่อนข้างดี นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ ผมก็ติดต่อที่พี่หนึ่งได้เลยนะครับพี่หนึ่ง N1 Project นะครับคือต้องบอกว่าท่อพี่หนึ่งผมเคยใส่ท่ออาคาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ดูนะแต่ก่อนเคยใส่ท่ออาคานะครับแต่ว่าท่อตัวเนี้ย ผมรู้สึกถึงความต่างได้ระหว่างอาคากับ N1 คือท่อของ N1 เนี่ย ต้นมาไวกว่านะครับต้นมาไวกว่าอาคาแต่ม้าจะได้น้อยกว่านะครับแล้วแต่สไตล์คนชอบนะก็ลองพิจารณาดูนะครับอ่ะต่อมา นี่ ไม่มีอะไรมากอันนี้ไป powder coat มาเฉยๆร้านเดิมนะครับ powder coat มาร้านเดิมนะครับ100 เดียวอันนี้100 เดียว powder coat มา100 เดียวข้างละ100นะครับเป็นสีดำ นะครับส่วนตัวนี้นี่หางปลานะครับหางปลาของคามุยเหมือนยี่ห้อแบรนด์เดียวกับตัวเจ้าพักเท้าเลยนะครับของคามุยนะครับ3,500หางปลานี่แต่งเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสมากถ้าใครชอบความสวยงามก็สามารถแต่งเพิ่มได้นะครับหางปลาก็หางปลาตั้งโซ่นะครับชื่อมันก็บอกแล้วนะครับหน้าที่ของมันมีไว้ตั้งโซ่นะครับส่วน Spoon นี่ จำไม่ได้ Spoon จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร750 บาท นะครับ750 บาทตัวแค่นี้750 นี่นะครับท้ายสั้นของ Setup Design หรือนกฮูก นะครับ Setup Design นกฮูกแม่เหล็กเขาแน่นนะใช้ได้เลยนะครับ แม่เหล็ก ท้ายสั้นกับไฟเลี้ยวเขามีอยู่ในตัวนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,800 พร้อมกันเนาะผมซื้อมาพร้อมกัน 1,800 รวมกันเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กสวยนะไม่ติดด้วยเห็นปะไม่ติดล้อด้วยเขากะระยะมาดีมากเลยนะครับ 1,800 ตัวไฟเลี้ยวกับตัว ท้ายสั้นนะครับอ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ มีเพิ่มเติมแค่ ตัวนี้ มันอยู่ฝั่งนู้นด้วยแต่ผมลืมรีวิว ก็มีตัวนี้นะครับเป็น ครอบเฟรมสองข้าง 11,500 บาทนะครับของ Infinity Carbon ของพี่ลมนะครับของพี่ลม นะครับก็นี่เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตรงนี้ที่ผมไปล้มมานะครับต้องบอกเลยว่ารถผมเคยล้มมา2รอบล้มแปะ กับ ชน นะครับแต่ว่าผมไปเคลมมาแล้วตอนนี้การล้มช่วยผมเยอะมากเลยนะครับเคยล้มมาแล้วแล้วมันช่วยผมเยอะมากเลยเป็นรอยแค่นี้เอง นะครับฝั่งนี้ไม่เป็นไรเลยตอนที่ล้มนะแต่ฝั่งนู้นไปจูบตูดเขานะครับเดี๋ยวผมแปะรูปไปให้ดูนะครับที่ไปจูบตูดเขานะครับ เห็นไหมไม่เป็นไรเลยการล้มนะผมแนะนำว่าให้ทุกคนมีนะครับแล้วก็มีตัวนี้นี่กาดหม้อน้ำกาดเรียกว่าเป็นคาร์บอนครอบท่อน้ำ ตัวนี้ชิ้นเล็กแค่นี้นะครับติดเป็นของโบ๊ทพิสตาร์นะครับตัวนี้พันเดียว แรงอยู่ นะครับส่วนตัวนี้นี่ครับ ลืมรีวิวตอนแรก นะครับอาจจะรวนๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งรีวิวแล้วก็ออกกล้องนะครับก็เลยเกรงๆนิดนึงนะอันนี้เป็น กัดคลัตช์เกล ถ้าผมจำไม่ผิดนะข้างนี้จะอยู่ที่ 9,800 หรือ 10,000 นี่แหละตีไป 10,000 แล้วกันเนาะตีไป 10,000 นะครับนะสองข้างถ้าเกิดรวมเบรกด้วยก็ประมาณ 20,000 เกือบ 22,000 โดยประมาณ นะครับ เดี๋ยวค่อยมารวมราคากันอีกทีหนึ่งนะครับก็ ของแต่ง ก็จะมี ประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงท่อกันเดี๋ยวมาลองฟังเสียงท่อกันดูนะครับของ N1 Project นะครับโอเค อ่ะ ไปนะ ลั่นไหม ลั่นไหมพอได้ยินไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะตรงนี้ผมลืมบอกผมอยู่ตรง สนามบินสุวรรณภูมิตรงปั๊มสนามบินสุวรรณภูมินะครับไม่เสียงดังมาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า R6 นะครับคันนี้ ก็จุดเด่นๆของ R6 ตอนนี้นะครับมันกลายเป็นรุ่น Limited Edition ไปแล้วเพราะว่า เห็นข่าวเขาออกมานะครับหลายๆช่องก็ออกมาพูดจากที่ผมศึกษามานะครับก็ มันมาตรฐานของท่อเนี่ยมันไม่ผ่าน มาตรฐานของไอเสียมันไม่ผ่าน Euro 5 นะครับปีนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ผลิตออกมาขายให้ใช้ตามท้องถนนทั่วไปแล้วนะครับถ้าใครอยากจับจองผมก็แนะนำว่า รีบซื้อซะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแรกก็ อาจจะรวนๆนิดนึงหลังคลิปต่อๆไปผมว่าจะทำออกมาให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ